บัดนี้ ข้าขอเสื่อนหมู่เทพไทยองค์อินอมรา มาปกปักรักษาพระวชิรเกล้า สัพพะเล่ากับป้อนอ่อนกายทั้งไล่วาดอาบดาดสีกวีแก้วได้คงแล้วอยู่เจริญพระองค์เอ๋ยพระองค์เอ๋ย
สังเกตขบวนรำมีแต่ผู้ชายครับไม่มีผู้หญิงเลย
แก้มอ่อนอ่อนแก้มพี่น้องอ่อนอ่อน หวังพระเจ้าขอบรรยายก่อน ด้วยพระพรคอนอ่อนอ่อน สังวรไทย บัดนี้ข้าสิลีลายายเปียงไปก่อนจอนเข้าใส่ ดีไทย เอ่ยเอ่ยคำขานไข่แจงแถลงตามต่อพระองค์ไทยทั่วทุกทิศทรงประสงค์ย่อยกยืนประคมเสียงเข่งคืนทะลังฟ้าห่วมแผ่นดิน บ่มีสูญเสียสิ้นทวินนำพระไทยทานบารมีห่มบ้านบุญญานันห่มพระไทย สมเป็นองค์พ่อไทยนามพระไทยใส่สมผู้นั่งเอื้อหัวกุมซุ้มเสือเผ่าสยาม ใส่ งามงาม เอ่ย บังคมองค์คำผู้บริเวณสิงห์ทานินยินพระนำละมือไทย ข้าจงทรงเกี ชาแผ่นดินไทยพายศยิ่งมีในประชาชาติชื่นชม การปกครองราษฎรเธอดำลงปณิธานมั่นคงด้านการทหารไทย ศาสตร์วิชาพวกน้องนาดำรีไว้ถอยราน้อมใจองค์พ่อหลวงแผ่นดิน ของไทยทั่วลาอยู่ดีวันนี้ พระบารมี ราชจักรีนุน ทรง สืบสานพระปณิธานมั่นคง รา ดำรงโดยองค์พ่อเจ้า ของชาวไทย โอเดไทยเฮาเอ๋ยไทยเฮาเอ๋ยสัพพมงคนแก้วถั่วแนวสันมาปั่นแต่งถวยพระองค์แห่งไทยเหนือเก่าเผ่าประชาทุนคำแก้วแก่นฟ้ารำพาผู้ทรงบุญจังได้ปุ่นแบ่งยกเยินย่อยินยองดุริยังต้อยต้องต่างเติมสัพพเสียงเป็นสำเนียงเด็บตองเพียงพร้อมบรรณาการบุษบันบานแย้มสอดแซมเสียบใส่โอเดไทยเฮาเอ่ยถูกเทียนทองต้องไต่ใส่แจงสว่างสีซุ้มขาน้อยน้อยละเมียนวันนี้น้องพี่ชาวสยามสองขนังคือยนพจนาจาตันพระทรงครั้งเพื่อเพียงสวรรค์อนันกาทรงสถิตมูลาภูมิขึ้นแผ่นพระไทยให้จังว่าแก้มไม่ถวยพอใช้พระองค์เอ่ยพระองค์เอ่ยองค์พอไทยเฮาเอ่ย วอนรีบอนมาขอพรเบื้องบนวอนรีบอนมาขอพรเบื้องบนขอเสินใส่เก่าเทวาเดียนเราพอดวงเนาอยู่ยังให้ยังอยู่โคกเสื่อมเพิ่มพระตังพลังสวงให้สุขี บารมีสูงดังยุงละยออย่างสัพพทุกสั่งโลกามังให้ไล่หนียอเกสีเสื่อนแก้วบะวันมาเพิ่งเทวาเลื่อนล้นพระชนยังได้เยือนสายตายยิ่งลำได้ลำเชิญสุขโก เย็นวายโยดังทรดินนำคุณเอ๋ยคุณขอให้มาซอยคำซอยคำพิเศษคำผู้ประเสริฐผู้เป็นเลิศมิ่งแก้วคือมิ่งแก้วแก่นสยามคุณเอ๋ยคุณเอ๋ยคุณคุณพ่อแม่นางนำเอกหญิงนางโอพญาโคแม่ปกราชบดินทร์ไทยสมพันธ์ใดเหนือเงาเก่ากับม่อมองค์พอดวงจอมเจ้าให้เยินเข้าผู้พระองค์โลกองค์นงโลกองค์นงเทวาอ่านเหมือนสีสยมพรบารมี องค์พ่อหลวงเจริญเด้อ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะปวงพระพุทธเจ้า วัดป่าวังพระเจ้าพร้อมด้วยประสบนิกรชาวจังหวัดร้อยเอ็ดน้อมถวายพระพร พี่น้องเอ้ยย้อนว่าฝนขาดป่าจังท่าโลกพญาแทนทั่วดินแดนเมืองคนขาดฝนลิ้นตองม้วนหมูขั้นขาดนาวคือสวรรค์ดันดงเพื่อที่ไปโลกภูมิแทนไทยให้ปล่อยฝนกำลังพลมีพร้อมล้อมใจเป็นหนึ่งขึ้นไปถึงสั้นฟ้าหานกล้าบ่เบา พญาคันขาดเจ้านับโมถวยหานไปวิวานเลี้ยวหลบคบพระหรพลแก้วพอมีชัยสาแล้วแทนจังย่อมตกปากบอกให้คันขาดนั่นคันอยากได้อยากฝนให้พา กันโจรจนตกแต่งจูดบังไฟแทนได้ยินยามใดสิลังฝนลงมาให้ อีสานจังใดถือเอาเป็นหีบขีดเป็นข้องแต่เขาเดือนหกเจ้าได้แห่แหนสั้นแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
โอ เฮาโอ Sriphume เฮาโอ
โอ้ Sriphume เฮา
ทินทางโกละเมืองทุ่งโคลา
ทินทางก่อเมืองทงโคลา
เป็นเมืองมาแต่ขังก่อนเก่า
เป็นเมืองมาแต่ครั้งก่อนเก่า
ป่าวัดเราว่าสาไม่คอม
ป่าวัดเรา สาไม่คอ
ได้ล้อล้อม Sriphume ปุ่มเขา
ได้ ล้อล้อม Sriphume โป่งเขา
ผู้วังพระเจ้าองค์เขาศักดิ์ศร
ผู้วังพระเจ้าเขาศักดิ์ศรี
ี คุ้มชีวิตให้สุขสมบูรณ์
ชีวิตให้สุขสมบูรณ์
เข้าป่าพูนให้หน้าตากา
เข้าป่าพูนให้หน้าตากา
มวนผู้ขาหน้าตาเสื่อนบาน
มวนผู้ขาหน้าตาเสื่อนบา
ขอกราบกรานพระธาตุองค์ใหญ่
น ขอกราบกรานพระธาตุองค์ใหญ่
ลำเสียวไหลคือน้ำใจพี่น้อง
ลำเสียวไหลคือน้ำใจพี่น้อง
ในหนห้องห่มห่างสามัคค
ในีหนห้องโฮมหักสามัคคี
บังไฟมีลายสีพุ่มมวล
บังไฟมีลายสีพุ่งมวล
แก้มบนสวนมาแห่นำกา
แก้มอ่อนสวนมาแห่นำกัน
ร หวยเทวันขอเทียมถึงฟ้า
หวยเทวันขอแทนถึงฟ้า
มวนผู้ขาขอฝ ขอฝน
มวนผู้ขาขอฝ่าขอฝน
ให้รู้ตนหมู่คนทั้งลุม
ให้รู้ตนหมู่คนทั้งลุม
ให้ตกซุ่มทั่วแดนแผ่นดิน
ให้ตกสุมทั่วแดนแผ่นดิน
ให้ตกลิ้นทั่วแดนแผ่นพื้น
ให้ตกลิ้นทั่วแดนแผ่นพื้น
ให้สดชื่นมวลหมู่ลูกค้า
ให้สดชื่นมวลหมู่ลูกค้า
สายธาราอย่ามีเหือยแห้ง
สายธาราอย่ามีเหือยแห้ง
ไหลลงแก่งเลี้ยงหมูปูปลา
ไหลลงแก่งเลี้ยงหมูปูปลา
ไหลลงนาเลี้ยงของชาวบ้าน
ไหลลงนาเลี้ยงของชาวบ้าน
งามจันทานเขาให้นาสวน
งามจันทานเขาให้นาสวน
เฮาทั้งมวลจังได้มาบอนตาน
หมู่ทั้งมวลจังได้มาบอนตาน
ขอแขนทานโปรดภัยแน่ก่อน
ขอแทนทานละโพดภายแน่ตอน
ขอวิงวอนให้สมมโนแม่น
ขอวิงวอนให้สมมโนแม่
อย่าให้แรงแห่งเหี่ยวอับเฉา
อย่าให้แรงให้เหี่ยวอับเฉา
มาเฮา Sriphume เฮาเซิง
มาเฮา Sriphume เฮาเสิ
โอ
ร์
เฮาโอละเฮาโอเฮาโอ
โอ เฮา โอเฮาโอ
โอเฮาโอ Sriphume เฮาโอ
โอ Sriphume เฮาโอ
พี่น้องเอ้ยมหาเมฆเข้าบังโพดโซเดชเป็นตะเลิศคือเท่าต้มเต้าลวงบน ดังจนจนคนห้องโฮเซลแมวเขาพากันคล้องฝนห้อยห้ามผืนพ่อฝนคืนลงดินผืนแผ่นคนแก่แอนก่อนโยย่อนใส่กันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฝนตกลงมาแล้วจะเป็นมวลจะเป็นเสือเด้ได้ลงเห็ดไฮเห็ดนา นี่ละเนาะพี่น้องคนจะเอิ้นว่าสวรรค์ชาวนาแท้ๆเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยนอชายฟังได้สายงามคำสาเดี๋ยวเรียวหอดยำหน้าฟังหมูกงเขียดห้องดังกองกองกันดังจันจันดังจันจันจากกะจันมันจากเขียดนามันสุกจงมนจนแจ้งแรงลงแล้วเสียงเซลเต็มถุงบางกะลงมัดกายคอยกะสิเตาขึ้นแล้วคนเบิ่งเสียงไหลงวคุยพอทะลุยคนโคกขี่ควายเมื่อบานนางคลาก็ไปนาน้ำพอเกินไปดีกะโดยเศร้าบ้านเจ็ดนา สุขอยู่ป่ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ในเมืองคนเห็ดหน้าขายเขา
พอคนจะมาเยอะๆเน็ตหมุนที
มีแต่เล่าขายไปอีเมียก็ไปขายอยู่เลยเงินพันพอจน
พอเน็ตหมุนก็หาย
แตกจนจนยังเมื่อลงนะแตกจนจนยังเมื่อลงนะพากันมีความสุขถูกบ่มีมาไกล
คนเยอะ หมุนหลายรอบแล้วเนี่ย หมุนทีหายทีคนดู
ไปไม่อายใส่งามสุขเลยไปไม่อายใส่งามสุขเลยอย่าได้เพิ่นแต่สู้ไว้ทางบ้านที่หลายลูกที่ให้กะสิบ่เส้นมาเป็นชาวนาบ่สนใจบ่พอใจน้องให้มาจ่องไปก่อนเอาอีนางอยู่โซนบ่มีหอนห้องใดลูกอยากให้ไปยังเมื่อลงเห็นปัดมาเฮาทำเสร็จนั่งกินนอนใจไผมองหาว่าเศร้าหน้าหน้ากำดำกะดำแต่หน้าไว้ท่าแป้งขาวขาวเขากินเหล้าบ่ได้ห่วงคนใดเขากินเหล้าบ่ได้ห่วงคนใดเมืองสวรรค์ของไทยเดินเป็นทางนั้นแต้มบนปั้นเมืองสวรรค์ละเรียกถอยมันแตกขาดโถบ่ไหวโลกที่ใดกะย่อยกเท่านั้นโลกที่ใดกะย่อยกเท่านั้นเป็นคนหาแนวกินจะคอยยืนป่านนี้จะคอยยืนนอป่านนี้
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นจังว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่ในเมืองคนสุขอยู่ในเมืองเกนัดกันไปแย่แล้วกับฟอนพี่น้องเอ้ยมาเด้อบ้านอุ้มเกน้อย
เอาอันนี้จังว่าลำแบบนี้เกว่านิยมลำแบบนี้เกว่านิยมท่าแบบจำผมไปหาดงเตาเกโอ้นั้นเดมาหนอเทเกกึงโอ้นั้นเดมาหนอเทเกกึงตกตาลึงตาหนึ่งฉันมองบัดมาแห่งกองเขาไปแตกเสาส่วนโคอันนี้ละกาฟังหลังแม่นมายังซีโอ้นั้นดีเกน้อยธรรมดาโอ้นั้นดีเกน้อยธรรมดาเกชาลาจ้องตาไม่มองมีเงินทองละมาทุ่มค่าจนจะเสื่อมดังตัดแถวหลายแนวเต็มทีบาดเงินเบิดเขากันหนีจากเจ้าเกเท่าดังคอยแคมไฟลอยเกน้อยลอยเหลี่ยมแคมไฟลอยเกน้อยลอยเหลี่ยมหัวจักเตรียมท่าดีที่ไรอยากได้อย่างกระทักมาในไหลปัแต่พุ่มคนไห้ไหลแล้วก็บ่นอนตื่นขึ้นมากะหาอ่อนหอนี้ตื่นเศร้ามากะหาอ่อนหอนี้กะนัดเล็ดหยุดสวนบ่มีเป็นนัดเล็ดหยุดสวนบ่มีเป็นนี่มาเป็นสั้นแล้วแนวคนอ่อนดูเป็นสั้นแล้วแนวคนอ่อนดูมาลำนุนดีสู่กันแล้วเฮ็ดเผยยิ้มหยอกเอ้ยเฮ็ดท่าตาหวานยิ้มหยอกเอ้ยเฮ็ดท่าตาหวานฟังคารมนี่ผสมคำบอกตัวให้ซุ้มเกเท่าตายน้ำบืนบืนบืนกับฝืนบ่ได้เพราะใจนั่นมากลายคดีเรียกคนแขนหมอนไว้ก่อนเท่านี้นะ หอดว่าโยติกาบันการเอ้ยบ่เคยเทียงสัตว์สำเนียงว่าโอร้องโหห้องว่าสิลาการไปลามาไหวไผ เห็นว่างามของเห็นหีดทองเพิ่นตั้งไว้ยามนั้นเก่าสมัย ตั้งแต่หัวคำลำมาถึงจนเตยลาขอบคุณเด้ออาที่มาติดตามรับชม
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมนางรำเรือนนางงามเบลน้อย ของคณะวัดป่าวังพระเจ้าค่ะ ค่ะนี่คือคณะวัดป่าวังพระเจ้านะคะทีมนางรำเรือนนางงามเบลน้อยนะคะทีมศิษย์วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดนะคะ ทีมงานจ่ายกาพย์เซิ้งได้แก่นายปัทมาภูฐานหรือน้องข้าวปั้นและนางสาวจันยาพรคำกองหรือน้องจอยกลองยาวที่ใช้บรรเลงนะคะก็คือกลองยาวอีสานลูกพระคเนศสาเกตนครจังหวัดร้อยเอ็ดผู้ควบคุมกลองยาวนะคะนายเมธาอาจบุญลาภและผู้บรรเลงพิณนายกิติพล อัมพรัตน์ค่ะ
And
ค่ะและขบวนที่กำลังเคลื่อนเข้าสู่เวทีณขณะนี้นะคะก็คือขบวนของผาแดงนางไอคำนะคะ สวยงามมากๆนี่คือการ หล่อหลอมความเชื่อนะคะเข้ากับความเป็นอยู่และหลอมรวมภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ากับศิลปะการแสดงที่แสดงให้เห็นถึงการหลอมรวมหัวใจของคนในชุมชนเข้าสู่พลังแห่งความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ นะคะนี่คือพลังแห่งศรัทธานะคะ ใน ขบวน ของคณะวัดป่าวังพระเจ้านะคะซึ่งเป็นขบวนนะคะที่เข้าประกวดเป็นขบวนแรกนะคะโดยบั้งไฟที่กำลังเคลื่อนเข้าสู่เวทีณขณะนี้นะคะเป็นบั้งไฟลาย Sriphume ที่ตัดลายโดยคุณพ่อนิวัฒน์แปลกศิลป์นะคะและเศียรพระยานาคนะคะโดยช่างพระครูวินัยปราโมทอมโรเจ้าอาวาสวัดป่าวังพระเจ้า และนายเอกพันธ์ Sriphume อ่อนนะคะซึ่งภูมิลำเนาของช่างอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะโดยเครื่องล่างที่เห็นงดงามนะคะที่ท่านเห็นณขณะนี้นะคะโดยครูนุนะคะและนายสุภกิจ ประสิทธิ์ระเกนะคะจากอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
Wow, that's a pattern of Bang Fai Lai Sriphume which are made by Hello Sister Casting, especially the casting are with the working lights. For sure, these are unique and luxury lights only in Suvarnabhumi Roi Et, Thailand.
ค่ะซึ่งขอนำเรียนทุกท่านนะคะว่าในการประกวดขบวนบั้งไฟเอสวยงามชิงถ้วยพระราชทานนะคะและขบวนฟ้อนสวยงามชิงถ้วยพระราชทานนะคะ